はいどうも NatZilla ですสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับวิดีโอครั้งที่ 2 ของ event Rashoumon นะครับของเกม Fate Grand Order ซึ่งตอนนี้ HP เกตแรกของ ชูเทนไม่ใช่อิบารากิจังเนี่ยเรียกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือมันจะมี HP ประมาณ 7 เกตมั้งถ้าเกิดจัดการกดหมดทีละเกตนึงเนี่ยก็จะมี event ปลดขึ้นมา event หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่า อย่าเราช้าใช้1 BP นะครับผมซึ่งเราใช้เพื่อนสวานเพื่อนไม่ได้นะครับใช้ได้แค่เกียร์สวานซึ่งเป็นไอ คินโตกิก็เดี๋ยวเราใช้ทีมนี้ลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมเป็นทีมที่ผมใช้ลุย ในการฟาร์มไอตอนรอบล่าสุดนี้ ต่อสู้ต่อก็เป็นไออะไรนะกลับมาเริ่มใหม่ โอเคมาเลย
戦なるべくは避けたい。
ก็ไม่ยากเลยครับผมชิวๆชิวๆชิวๆ
うん。ではこうしよう。うん。ではこうしよう。
突撃準備。
仰せの。
うん。
罠だ。計略だ。仰せの通り。罠だ。
生きるね。
เอ้าอีกคิติคอยกำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยพี่200,000เองชิว
行くよ。
行きます。
罠だ。
えい。切るね。
と行きます。
えい。
気に食わぬ。
うん。ではこうしよう。
まだ倒れません。ステータスアップ。これで耐えます。突撃準備。
うん、これだね。
ไม่ตายให้มันรู้ไปสิวะ
行くぞ、ドンスタリオ。清掃
うんうん。
抜病。最果てよ光を、祖は空を去る嵐の怒り。ロンゴミニアド。
ไม่ต้องถือมือแจ็คจังนะครับผมชิวๆโอ้ดอกอะไรด้วยอ่ะ
バラバラになっちゃった。
แหมกลายเป็นชิ้นส่วนไปเรียบร้อยแล้ว โถ่เอ้ยดอกแค่ skill ทอง มาก็ยังดีกว่าไม่ได้ จิมันแข็งจริงๆเลยเจ้านี่นี่มัน ค่ะ โอ้ยคิโตเกียวเอ้ย คนเนี่ยแค่จับมันก็แตกแล้วแค่แปะนี่นั่นนี่หน่อยๆมันก็แตกสลาย เธอจะทดสอบพลังกับข้าวแล้วก็แป๊บเดียวก็ตายแล้ว แต่ว่าจะให้จบเร็วๆเนี่ยมันก็น่าเบื่อเกินไป เอาเป็นว่ากลับไปเริ่มใหม่ก่อนแล้วกันนะ ไม่ยอมให้หนีหรอกไอ้งั่ง บินไปเลยโกลเด้น ไม่ต้องรีบไปไม่ต้องรีบไป รีบมากเดี๋ยวข้าตาย ปาร์ตี้เหล้าของข้าเนี่ยมันยังไม่จบลงตรงนี้หรอก แค่พริบตาเดียวก็ไปที่ประตูแล้ว ความเร็วนั้นมันอะไรกัน ขอโทษค่ะโกลเด้นซัง ทางเนี้ยได้ผลกระทบ รุนแรงมากเลยสูญเสียพลังมากเกินไปแล้ว ถ้าเกิดอยู่ในสภาพนี้จะให้เข้าประตูนั้นต่อแล้วก็มันค่อนข้างอันตรายค่ะ โธ่ งั้นหรือก็ช่วยไม่ได้ มันไม่ใช่การต่อสู้ของฉันคนเดียวนี่นะ ช่วยไม่ได้นะเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็ไปกินข้าวกันก่อนแล้วกัน ถ้าเมืองหลวงในตอนนี้ถ้าลองหาดูดีๆเนี่ยก็น่าจะมีร้านอาหารดีๆบ้างแหละ อาหารที่แนะนำนะก็จะเป็นดังโกะสีทองกับ คินซึบะคินซึบะจะเป็นของหวานนะครับผม ก็แต่ว่ามีคำว่าสีทองทั้งคู่เพราะว่าเป็นคินโตกิ ก็ไปฟื้นพลังใจก่อนแล้วกันนะเจ้านั่นน่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่า มีความโลภเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆจะทำอะไรขึ้นมานั่นก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้ายักษ์นั่นน่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์มันอาจจะเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานกว่าที่เจ้าคิดก็ได้นะเขารอบนี้ยาวนาน7 วันนะ โอเคก็ได้เพชรมา1 เม็ดนะครับผมก็ เรียบร้อยแล้วกับหลอดแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลอดที่2จะเด้งเมื่อไหร่ซึ่งศัตรูที่มาแทน รอบแรกนะครับรอบแรกจะเป็นอ้าวก็ยังเป็นอาร์เชอร์อยู่แปลว่าเปลี่ยนตามวันแทนไม่เกี่ยวโอเคครับผมก็เดี๋ยวรอเกรดที่2แตกก่อนเลยกันนะครับ